สวัสดีตรุษจีนนะคะ ต้อนรับความสุขแล้วก็รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ วันนี้นามีเคล็ดลับอย่างหนึ่งจะมาบอกกับทุกคนนะคะ ใครที่ อยากสวยโดยเฉพาะ มี มีขนตามแขนอะไรเงี้ยเยอะแยะหรือแขนขาอะไรเยอะแยะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า มีวิธีนะคะ อันเนี้ยเป็นเคล็ดลับที่ได้รับกับตัวเองเลย เพราะว่า นาเป็นคนที่มีแขนขนเยอะมาก แขนขาอะไรเงี้ย แล้วก็โกนตั้งแต่วัยรุ่นสาวๆจน โกนมาตลอด แต่ว่ามันก็ไม่หาย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเต็มอีกเรียงเป็น แนวแนวเรียงเป็นตับเลย แต่ มาช่วงหลังเนี่ย ใช้เวลาแค่เดือนกว่าๆเองนะจะเห็นผลเลย มีวิธีธรรมชาติมากๆเลยนะ ก็เหมือนกับต้นไม้ ต้นไม้เราทุกวันนี้ใครรู้มาต้นไม้ที่จะเจริญเติบโตได้ต้องได้รับอะไร ได้รับแสงแดด ได้รับน้ำ ฉะนั้นขนของเราก็เหมือนกัน ถ้าได้รับแสงแดด ได้รับน้ำ มันก็จะเกิดความเจริญเติบโตงอกงามเหมือนกับต้นไม้ ฉะนั้นนาช่วงหลังเนี่ยเดือนเดือนกว่าๆเนี่ย นาก็เลย ใส่ถุงแขน ใส่เสื้อแล้วก็ใส่ถุงแขนตลอด ไม่ให้มันโดนแสงแดด ตอนแรกคิดแต่ว่าไม่อยากให้เราโดนแดดเท่านั้นเอง เพราะว่า หมอแนะนำมาว่าอย่าโดนแดดมาก ก็เลยคิดจะว่าจะป้องกันไม่ให้โดนแดดเฉยๆ แต่ปรากฏว่ามันได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับคืนมาตรงที่ว่าขนที่เราเคยมีเยอะๆที่แขนหายหมดแล้วก็ผิวเนียนไม่มีขนเลย ก็เลยอยากให้ทุกคนเอาไปลองทำกันดูนะคะ แค่ง่ายๆไม่ต้องไปใช้อะไรเลย แค่เราใส่ถุงแขนหรือใส่เสื้อแขนยาวตลอดเวลา อย่างขานาไม่มีขนอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่มีแต่แขน คราวนี้พอเราใส่ถุงแขนทุกวันทุกวันมาหนึ่งเดือนเนี่ย ขนก็ไม่ขึ้น ผิวกับเนียนสวยขาวขึ้น ก็อยากให้ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ อันนี้จะมาแนะนำบอกให้ ทุกคนได้รู้ ว่าการที่เราไม่อยากให้มีขนรุงรัง หรือว่าขนดูแล้วมันไม่สะอาดสะอ้าน ไปลองทำวิธีนี้กันดูนะคะ แค่เอาถุงแขนใส่ไว้ นะคะ ถ้าใส่สองชั้นได้ยิ่งดี แค่นี้นะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ